สวัสดีค่ะ ท่านสมาชิกทุกท่านของช่อง YouTube แล้วก็ Subscriber ของแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ episode นี้นะคะเรามาต่อยุคจักรวรรดินะคะหยงเล่อตอนที่ สี่สิบ นะคะ จูตี้ค่ะเดินทางไปรับเหวินปี้แล้วก็ร่างของจางหยูเป็นการส่วนตัวเหวินปี้คุกเข่าลงต่อหน้าจูตี้ด้วยความสำนึกผิด จูเหนิงยังบอกกับเต้าเยี่ยนเกี่ยวกับเรื่องการตายของจางยู่ กองทัพเยี่ยนอยู่ในภาวะตกต่ำ จูเหนิงอยู่กับจูตี้มาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาก่อน ซีเมียวอินมาหาจูตี้ซึ่งกำลังนอนอยู่ โดยไม่กินหรือดื่มอะไรเลยแม้แต่น้อย ซีเมียวอินสั่งให้คนไปอุ่นอาหารมา แล้วเกลี้ยกล่อมให้จูตี้กิน จูตี้ก็ถอนหายใจว่านี่เป็นการพ่ายแพ้ของเขาครั้งแรกเขาไม่เคยแพ้มาก่อน อย่างไรก็ตามซีเมียวอินคิดว่าจูตี้ไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว นางบอกให้เขาลุกขึ้นและฟังนางอย่างตั้งใจ จูตี้ก็เชื่อฟังนางและจ้องไปที่สายตาของนาง นางบอกกับเขาว่าชัยชนะและความพ่ายแพ้นั้นล้วนเป็นเรื่องธรรมดาในการสู้รบของกองทัพทหาร ชัยชนะและความพ่ายแพ้เป็นเรื่องธรรมดาหวังเป๋าเป่าก็เป็นบุคคลมหัศจรรย์ของโลกคนหนึ่งเช่นกัน แต่เขากลับพ่ายแพ้ให้กับสุยตา แต่เขาก็ไม่ท้อถอยและได้รับชัยชนะในภายหลัง ซีเมียวอินคิดว่าจริงๆแล้วจูตี้ไม่ได้แพ้ เขาเพิ่งจะลุกขึ้นสู้พร้อมกับนายทหารและม้าเพียงไม่กี่นาย กองทัพที่มีทหารหลายแสนนายนั้นล้มเหลวไปได้อย่างไรถึงยังปล่อยให้กองทหารเยี่ยนในสนามรบกลับมาได้ และจูตี้ยังคงกลับมาอย่างปลอดภัย นี่คือความสามารถจูของจูตี้ที่แท้จริง เขาฟังคำแนะนำของซีเมียวอินผู้เป็นภรรยา แล้วทำให้หัวใจของเขาสว่างขึ้น เขาจับมือนางด้วยรอยยิ้ม และขอบคุณนาง ซีเมียวอินออกมาจากห้องของจูตี้ได้ไม่ทันไร นางก็มีอาการวิงเวียนศีรษะผู้ดูแลรู้ว่าอาการป่วยเหล่านี้เกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว จึงต้องการเรียกหมอหลวง แต่ซีเมียวอินกลับปฏิเสธ โดยบอกให้ผู้ดูแลเพียงแค่ไปหาหมอธรรมดาธรรมดามารักษานางอย่างเงียบๆก็พอ นางไม่ต้องการกวนใจจูตี้ในเวลานี้ เมื่อจูหยุนเหวินได้รับแจ้งว่าเขาได้รับชัยชนะก็วิ่งออกไปนอกวัง และตะโกนบอกปู่ของเขาว่าในที่สุดเขาก็สามารถเอาชนะลุงคนที่สี่ของเขาได้แล้ว ทางด้านจูตีวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันกับสีเมียวอิน เขารู้สึกว่าราชวงศ์ทางใต้ตอนนี้เต็มไปด้วยนายทหารเกณฑ์หน้าใหม่ ในขณะที่พวกเขาเป็นชนชั้นสูงที่ผ่านการต่อสู้มาอย่างหนักหน่วง และนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะบุกโจมตี เนื่องจากพวกเขาต่อสู้มาสามปีแล้ว และถึงแม้ว่ากองทัพเยี่ยนจะชนะการต่อสู้มาแล้วหลายครั้ง แต่พวกเขาก็ไม่เคยแตะต้องราชสำนักได้เลย สีเมียวอินวางมือบนไหล่ของจูตี้ และสนับสนุนการกระทำของเขา ทางด้านเต้าเหยียนและสีเมียวอินส่งจูตี้ออกจากเมืองไป โดยเต้าเหยียนหวังว่าจูตี้จะชนะการต่อสู้ในครั้งนี้ และหวังว่าจูตี้จะไว้ชีวิตฟางเสี่ยวหรู เต้าเหยียนยังรู้ด้วยว่าจูตี้เกลียดฟางเสี่ยวหรูมากกว่าฉีไทและหวงจื่อเฉิงเสียอีก แต่ฟางเสี่ยวหรูเป็นแบบอย่างสำหรับนักวิชาการของโลก เขาจึงสัญญาว่าจะปล่อยฟางเสี่ยวหรูไป แต่ฟางเสี่ยวหรูจะไปหรือไม่ไปนั้น มันก็เป็นทางเลือกของเขาแล้ว จูตี้จับไหล่สีเหมียวอิน และบอกนางว่าเขาต้องออกเดินทางแล้ว นางจึงบอกให้จูตี้ออกไปโดยไม่ต้องกังวลสิ่งใด ตราบใดที่นางยังอยู่ เป่ยผิงก็จะยังคงอยู่ ในที่สุดจูตี้ก็ออกไปโดยไร้ซึ่งความกังวล จูตี้พาคนของเขาไปที่แม่น้ำ และหลังจากข้ามแม่น้ำไปแล้ว เขาสั่งให้เผาสะพานทันที โดยจูตี้กล่าวว่ากองทัพเยี่ยนไม่มีทางกลับไปแล้ว ต่อจากนี้ไปต้องก้าวไปข้างหน้าไม่มีถอยกลับ ครั้งนี้เขาต้องชนะเท่านั้น และเขาจะไปพร้อมกับทุกคน และออกคำสั่งให้ตัดศีรษะคนที่ก่อกวนประชาชน แล้วสั่งให้ออกเดินทางไปนอกทุ่งนาและบ้านเรือนของประชาชน เพื่อให้ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนน้อยที่สุด กองทัพทั้งสองกำลังจะเผชิญหน้ากัน และฉีไทต้องการให้ซูยุนกงไปสนับสนุนเขา ซูยุนกงจึงรีบไป และฝ่ายของจูตี้ก็เริ่มสั่งการให้จูเกาซีต่อสู้ครั้งแรกในวันพรุ่งนี้ ให้เป็นชัยชนะอีกครั้งให้ได้ จูยุนเหวินรู้สึกหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ฉีไทได้สั่งให้เฉิงยงไปคุ้มกันแม่น้ำแยงซีกับเขา และเชื่อว่าตราบใดที่แม่น้ำแยงซียังคงอยู่ ก็ไม่มีอะไรจะเสีย ดังนั้นจูหยุนเหวินก็สามารถคลายความหวาดกลัวของเขาออกไปได้ อย่างไรก็ตามในไม่ช้าจูตี้ก็ประสบความสำเร็จในการข้ามแม่น้ำแยงซีไปได้ ฉีไทและหวงจือเฉิงเกลี้ยกล่อมจูหยุนเหวินให้หนีไป แต่ฟางเสี่ยวหรูคิดว่าจะยังมีคนที่ซื่อสัตย์และกล้าหาญที่จะช่วยเหลือราชสำนัก และจูหยุนเหวินก็ไม่เห็นด้วยที่จะหลบหนี ดังนั้นเขาจึงส่งหวงจื่อเฉิงและฉีไทเพื่อไปเกณฑ์ทหารนอกหนานจิ้งเข้ามารับใช้ราชสำนัก ทางด้านจูตีก็สั่งว่าทั้งประชาชนและทหารจะได้รับการไว้ชีวิต หากพวกเขาหนีไป อยู่ที่พวกเขาจะเลือกทางไหน ในขณะนั้นผู้ส่งสารจากเป่ยผิงก็มาถึง และจูตีก็กลับไปพร้อมกับคนของเขา ทางด้านซูหยุนกงพบว่าทหารทั้งหมดที่อยู่ภายใต้คำสั่งของเขาได้หลบหนีไป สาเหตุหลักนั้นมาจากข่าวลือว่าฉีไทและหวงจื่อเฉิงได้รับการปล่อยตัวจากจูหยุนเหวินเพื่อทำการลี้ภัยแล้ว พวกเขาทั้งหมดรู้สึกว่านายพลกำลังเสี่ยงชีวิตเพื่อต่อสู้กับสงคราม แต่เจ้าหน้าที่พลเรือนกลับสามารถลี้ภัยไปได้อย่างง่ายดาย และหลายๆคนก็รู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งนี้ จู่ๆจูหุยอ๋องแห่งกู่ก็มาหาหลี่จิงจง ซึ่งส่งคนไปนัดพบกับจูตี้เพื่อพาเขาไปเปิดประตูเมือง เมื่อจูตี้ไปถึงพวกเขาทั้งสองต่างก้มลงแสดงความเคารพต่อจูตี้ที่จะเข้าเมืองพร้อมกับกองทหารของเขา ทางด้านซูหยุนกงรีบไปที่เมืองหลวงเพื่อบอกสีเหมียวจินให้ปิดตำหนักของเขา สีเหมียวจินรู้ว่าซูยุนกงกำลังวางแผนที่จะต่อสู้กับอ๋องเยี่ยน ดังนั้นนางจึงสั่งให้คนรีบไปแจ้งสีเจิ้งโช อย่างไรก็ตามมีคนบอกว่าสีเจิ้งโชเป็นผู้ร่วมมือกับอ๋องเยี่ยน จึงถูกจับกุมและถูกส่งตัวไปที่วังหลวงเพื่อทำการสอบสวน ทางด้านซูยุนกงตำหนินายพลกู้และหลี่จิงหลงสำหรับการกระทำของพวกเขา และเขาจะมุ่งมั่นที่จะเผชิญหน้ากับจูตี้จนจบ แต่ในวังจูหยุนเหวินได้ฆ่าสุยเจิ้งโฉแล้ว และสาปแช่งเขาที่เขาเป็นคนทรยศหักหลัง จูหยุนเหวินอยู่ในอาการที่เสียสติ และไล่ฟันเหล่าขุนนางในท้องพระโรงใหญ่ ทำให้ทุกคนต่างหลบหนีด้วยความหวาดกลัว แต่เมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวต่อหน้าเขา จูหยุนเหวินก็ทิ้งดาบในมือของเขาทันที จูตีออกคำสั่งให้เข้ายึดที่ว่าการในเมืองหลวง และปิดผนึกเอกสารทั้งหมด และส่งไปเก็บที่ตำหนักเยี่ยน อีกทั้งยังสั่งรางวัลใหญ่สำหรับผู้ที่สามารถจับตัวฟางเสี่ยวหรูมาได้เป็นๆ เมื่อจูตี้เข้าไปในวังเขาได้ยินว่าจูหยุนเหวินได้จุดไฟเผาตัวเอง โดยที่ศพแรกเป็นศพของจูหยุนเหวิน และอีกศพหนึ่งเป็นศพขององค์หญิง จูตี้มองดูศพของจูหยุนเหวินและโอดครวญด้วยความเสียใจว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดนั้นล้วนอยู่ภายใต้คำสั่งสุดท้ายของจูหยวนจาง ปู่ของจูหยุนเหวินที่มีจุดประสงค์จะให้กำจัดผู้กระทำผิดออกไปให้หมด แต่จริงๆแล้วเขาทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อช่วยจูหยุนเหวิน เขาไม่ได้คาดคิดว่าจูหยุนเหวินจะมาฆ่าตัวตายเช่นนี้ อ่า จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ สี่สิบ ค่ะ ก็ใสๆอีกแล้วนะคะ ก็จริงๆท่านหยงเล่อก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาฆ่าหลานเนาะ ถ้าตามในละครนี้นะคะ ที่เป็นเวอร์ชันละครก็ใสๆค่ะมา แล้วก็บังเอิญว่าหลานใจเสาะนะคะ จุดไฟเผาตัวเองตายไปเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในตอนที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีๆ แล้วพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ